สวัสดีครับขนมจีนร้านป้าน้อยนะฮะขนมจีนบุฟเฟ่ใช่ไหมครับ เปิดมานานยังครับเนี่ย เออ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วสิบ <laughs> เปิดมานานแล้วครับนะ นะครับเป็นแบบบุฟเฟ่เลยนะครับ นะครับเอาละฮะ เด็กๆเอาน้องปัดว่ายังไง
มากิน
อืม
ที่ได้นะ
อ่ากินได้เลยครับใส่ถุงได้เลยครับ นะฮะ เป็นว่า
ตอน
ร้อนเหรอ นี่เป็นขนมจีนบุฟเฟ่เลยนะครับ
มันร้อนมากเลยอ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะ
มันร้อนมากเลยใช่ไหม อืมมีไข่มีนะ
มันต้องมีพัดลมอยู่หนาวมาก
อ่ามีพัดลมอยู่หนาวมากเลยใช่ไหม โอเค นะฮะเอาละครับอยู่ที่
เขามีไฟด้วย
อืม อันนี้คันนี้นี่คืออะไรเนี่ยเนี่ย ขนมจีนใช่ไหม
ได้ค่ะเนี่ย
อืม
ร้อน
ถ้ารสตรงไหนอะป่ะลองชิมก่อน
อร่อย
อืม ถ้าไม่กินก็อดนะครับมันมีอยู่แค่นี้แหละลูก
ไม่ใช่ทะเลกัน
เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลไม่มีแรงนะฮะ
เรือนะ
นะฮะ
เที่ยวทะเล
มีขนมจีนเหมือนกันฮะ อ่าก็เตรียมไว้ให้นะครับอย่าเล่นนะครับลูก นะฮะจัดไว้เป็นชุดๆเลยนะครับ อ่าแล้วคุณพ่อช่วยลูก
ไม่ได้อ่ะ
นี่ไงลูกขนมเนี่ยกินได้เลยนะฮะ ครับเอาละฮะ ผมขออนุญาตทานก่อนนะครับแล้วก็จะดูนี่ก็ว่าเป็นนะอ่ารสชาติขนมจีนเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตนะฮะตั้งต้นที่ โอเคนะฮะลอง ขนมจีนนะร้านใหญ่ก่อนนะครับ
ไม่เอาว่ามันจะกลับอ้วก
อืม
นะ
นี่นะครับ
ไม่
อ่าครับ อืม อร่อยนะ อร่อยมาก โอเค อร่อยครับอร่อยจริง สมควรแล้วนะครับที่ดั้งด้นมาจากกรุงเทพมากินขนมจีนที่นี่ <laughs> อ่ะโอเคกินเลยครับตอนนี้หมดไปกี่จานแล้วเนี่ย
ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
หกเจ็ด
แปดเก้า
อ๋อ กินกันยังไงเนี่ย ปาดบนไข่ไปกี่ฟองแล้วครับ
แม่สั่งตัดกินหมด
เออ
สองฟองแล้วครับ
สองฟองแล้ว โอ้โหนี่มาจากกรุงเทพมากินไกลขนาดนี้เลยใช่ไหม
ได้ครับ
ต้องกินให้คุ้ม ได้แล้วอ่ะข้าวหมดยัง
ข้ามแล้ว
ข้าวหมดแล้วเหรอ อ่ากินไข่ก็ อ่ากินไข่ไป
คนแล้วก็หมด
อืม
เองเหมือนผู้ชมเลยนะ
อ่า ว่าไงนะ
เองอ่ะเหมือนผู้ ผู้ชม
ผู้ชมคือ
คนพูดอ่ะนักพากย์อ่ะ คนรองอ่ะ ไปเล่นที่บ้านก่อนนะ
อืม
ไปเลยจะก็ไปเล่นน้ำไป ไปเล่นน้ำนะ ไปเล่นน้ำ
แต่ว่าไข่แดงเปล่า
ผ่านไปเกือบชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับ ก็ หลักฐานก็ มีให้เห็นว่า <laughs> ขับรถมาไกลจากกรุงเทพนะครับเพื่อจะมากินขนมจีนที่นี่นะ
หลังอ่ะ
นะ ท่านใดที่อยู่หรือผ่านไปทางพัทยา พัทยาใต้ใช่ไหมฮะ นะ พัทยาเหนือนะครับพัทยาเหนือ สังเกตนะครับ มาราชการที่แถวศาลจังหวัดพัทยาก็สามารถ แวะมาทานได้นะครับที่ ร้านป้าน้อย นะฮะขนมจีน อร่อยฮะอร่อย ผักเยอะดี นะฮะสังเกตนะครับ น้ำยานะครับมีให้ตักได้ตามใจ
เอามีว่ามี ไข่อาหารไปหนึ่ง
อืม
ไข่ไข่หายไป หลายฟองเลยอ่ะ
หายไปหลายฟองเหรอไปอยู่ในท้องใครเอ่ย
อิ่มแล้วก็ซดจังเลยอะ
ท้องปะ
อืม โอ้โหดูทีละสองหลอดเลย
สอง
เอาหลอดพ่อไปดูดี อืม ขนมจีนก็ทำสดๆเลยนะท่านผู้ชมฮะขนมจีนเนี่ยทำสดๆเลยนะฮะ สดๆเลยนะครับ รับรองว่าท่านทานขนมจีนแบบสดๆเลยนะฮะ นี่นะต้มจากหม้อกันเห็นๆเลยนะฮะที่ร้านป้าน้อยนะครับใครแวะมาแถวพัทยา เหนือใช่ไหม พัทยาเหนือพัทยาใต้ครับพัทยาใต้นะฮะ พัทยาใต้นะครับแวะมาเลยนะครับ
พอตำหนักซอยห้า
อ่าข้างพระตำหนักซอยห้าใช่ไหมฮะ อ่าพระตำหนักซอยห้านะครับเข้ามาเลยนะฮะ อร่อยมากนะฮะผมแวะมาแล้วนะครับผมมาศาล มาราชการที่ศาล พัทยา นะครับก็แวะมา ครับ อืม
อะไรอะไรใส่หมุนดี
เอาจานมาหน่อยมาลอง
คนละครึ่งครับคนละครึ่ง
คนละครึ่งครับ